ตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยืนตรงนี้ก็ทำให้ผมน่ะเขินแทบตายแค่เธอนั้นส่งยิ้มและเอาหัวใจของผมแทบวายแค่ได้มองเธอนั้นผมพูดตรงๆให้เธอทั้งใจเป็นโจรเดี๋ยวยิงคนหล่อผมใส่โมงเอาปืนมาจ่อให้คุณนั้นรีบส่งมันมาหัวใจของคุณยังเก็บไว้นะไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายแต่อยากจะเป็นผู้รักเฮ้ยให้คุณรีบส่งมานะนี่คือการปล้นและจะไม่มีข้อแม้โอ้ทำไมมองตาเริ่มแพ้ไม่ก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอยิ่งเกินจะไม่มองหรือว่าสบตาเชื่อใจละเล่าหรือว่าศรัทธาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเรายังไม่กินหรือว่าผับบาร์เธอนี่มันสวยตลอดกาล งามได้อย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาฮักกับบีดแบงไปไหนไม่ได้โควิดมันร้ายจะออกไปหาเธอตอนกลางคืนแต่มันเคอร์ฟิวมันไปไม่ได้ไปไหนไม่ได้ โควิดมันร้ายจะออกไปหาเธอตอนกลางคืนแต่มันเคอร์ฟิวมันไปไม่ได้มันไปไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ คุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้จองเราเคยได้รักแต่ไม่ได้ครองเธอคุยกับใครผมไม่ได้มองดีใจแค่ไหนที่เคยได้คุย
เดี๋ยวครับว่าเดี๋ยวครับผม
ขี้ซุยมากับไอ้คนนี้แล้วมาขี้คุยเป็นตายร้ายดียังไงต้องรวยหากเธอให้ตายแต่ก็อดคุยทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้วเพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้วเธอ ผมไม่ไหวแล้วเธอ เพียงแค่เราได้เจอคือแบบว่าทนไม่ไหวแล้วเธอ ช่วงเวลาเวลาเวลาเธอยิ้มสายตาเธอมองอย่างปริงก็ไม่ได้มันโนฉันพูดจริงๆชอบเธอนะแม่ดาริงจะดูแลอย่างดีฉันก็จะไม่ทิ้งโกหกเอาปืนมายิงเธอนั้นมันสวยเกินไปเปล่า พบเธอฉันก็กลัวเป็นข่าว
เจ็บคอว่ะคนดู ไม่สบายอีกแล้ว
บางคนก็ว่าเธอจงเพื่อเอาเธอ สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าชิชบาเฮ เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยืนตรงนี้ก็ทำให้ผมน่ะเขินแทบตายแค่เธอนั้นส่งยิ้มเล่นเอาหัวใจของผมแทบวายแค่ได้มองเธอนั้นผมพูดตรงๆให้เธอทั้งใจเป็นโจรเดี๋ยวยิงคนหล่อผมใส่โม่งเอาปืนมาจ่อให้คุณนั้นรีบส่งมันมาหัวใจของคุณยังเก็บไว้นะไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายแต่อยากจะเป็นผู้รักเฮ้ยให้คุณรีบส่งมานะนี่คือการปล้นและจะไม่มีข้อแม้โอ้ทำไมมองตาเริ่มแพ้ให้ก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอเพราะไม่มีใครเป็นอย่างเธอยิ่งเธอจะไม่มองหรือว่าสบตาเชื่อใจและหรือว่าศรัทธาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเรายังไม่กินหรือว่าผักบาเธอนี่มันสวยตลอดกาล งามและอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาฮักกับปีดแบงไปไหนไม่ได้ โควิดมันร้ายจะออกไปหาเธอต้อง
ฮัลโหลพี่น็อตฮัลโหลพี่น็อตฮัลโหล
ว่าไอ้แบงค์เล่นเล่น Roblox map ผีกับพี่ปะ
พี่น็อต
ว่าไงว่าไงว่าไง
เออ
เองเล่น map ผีกับพี่ปะ Roblox อะ
แบบผีเหรอ
เออ
เนี่ยพี่ผมไปปั๊มไม่นี่มา เอ้ยผมไม่ได้เรียกว่าปั๊ม
วันนี้พี่รู้สึกพี่ขี้เกียจเล่น Roblox Blox Fruits ไว้อะ
คือผมไอเนี่ยผมไปฟาร์มค่าหัวมาพี่จำค่าหัวที่น้อยที่สุดของผมไหม930,000อ่ะ
อ่ะฮะ
ตอนนี้ผมได้202,000เอ้ย2,200,000
ไปฟาร์ม
2,200,000นี่แหละไม่ก็ 2 ล้าน
ไปฟาร์มไงวะไปฟาร์มไงวะนั่น
ฟาร์มบอสอะฟาร์มบอสกับเกาะเกาะไหนไม่มีก็กลับไปเกาะเดิมก็ไปดูบอส ก็ไปดูบอสโหผมฟาร์มแบบ บอสสองสามตัวก็ได้1 ล้านแล้วมั้งเอ้ยก็ได้100,000มั้ง บอสสองสามตัวก็ได้100,000แล้ว
อืม
บอสง่ายด้วยไง แต่พี่ขึ้น stream เนี่ย ผมต้องใช้พี่ไปไหม ผมต้องไปกับพี่
ฮะ
นะ
อะไรนะ
ผมต้องเข้าเซิร์ฟพี่ไปไหม
แล้วแต่ พี่ว่าพี่จะเล่น map ผีอยู่
ผีอะไรวะ
Roblox map ผีอะ
ทำไมต้องแบบผี
ก็อยากเล่นอะทำไมอะ
ก็ไม่ได้อะไร โอ้เหนื่อยวะเพิ่งขึ้น stream นึงเหรอ
เมื่อวานผมได้ถ้วย แต่ผมติดต่อพี่ไม่ได้สวย
อ้าวพี่ผมเข้าเซิร์ฟพี่ไปไม่ได้ ผมเข้าร่วมแบบเพื่อนอ่ะไม่ได้วะ
เดี๋ยวแชร์ลิงก์
พี่เอาลิงก์มาหน่อย
เดี๋ยวแชร์ลิงก์ใน stream ไปละออนใน stream แล้วกันเนาะ
เออผมรออยู่ผมรออยู่ โอ้ย
กูลงReShade
ผม
ด้วย ReShade ของ Roblox ด้วย เชื่อปะ
เชื่อมั้ง
มึงดูดิมึงดูใน stream ดิเฮียเลย พื้นอย่างเงาเลยเฮียแบบ
เงาเกินอะเอ้า เนี่ยพี่ไปหลังเกาะมันจะมีบอสอยู่มันจะมีบอสอยู่หลังเกาะด้านหลังพี่อะ
ดีครับสวัสดีครับเต้
เอ้ยเฮ็ดเงาอีกว่ะ นะ ผมฟาร์มบอสก่อนเนี่ยโคตรเยอะเลยอะไปไม่รู้กี่ตัวโอเคผมใช่พี่ใช่ดิ
หลังเกาะหลังเกาะบอสไหนวะหลังเกาะ
เห็นละ ด้านหลังเกาะเออพี่ตรงไปเรื่อยๆมันจะมีบอสอยู่ไม่รู้นะว่าบอสเกิดหรือเปล่าขวามือขวามือเปลี่ยนทางเป็นหลุมเออนั่นไหม ขวาพี่เลยแล้ว ตรงนี้แหละพี่ปล่อยเลย
ตรงไหนวะ
โอ้พี่อันนี้มันหลังเกินแล้วพี่ นั่นน่ะ อ้าวบอสไม่เกิดพี่บอสไม่เกิด พี่ต้องไปดูที่เกาะสตรีไม่ก็เกาะอะไรนะ ผมดูบอสหนึ่งเยอะเลยตัว
ดูพี่อะไรเก็บกล่องก่อน
นี่ไงพี่ผมมาละ ดูพี่ดูค่าหัวผมได้เลย ผมไม่ได้โม้เว้ยอ้าวทำไมขึ้นทำไมมันไม่ขึ้นวะ
เออทำไมค่าหัวไม่ขึ้นนะค่าหัวศูนย์น่ะค่าหัวศูนย์น่ะ
นี่ไงเห็นไหม
2.2 2.2 M ว่ะเอาเรื่องว่ะ
เฮียผมฟาร์มจริงจังนะเนี่ยผมไปทำฮาคิหลักสีมาด้วย พี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ก็เกิด
ผมก็อยู่เกาะเดียวกับพี่หรือเปล่าดูใน stream ก่อน อ๋อผมเจอพี่แล้ว หรือเปล่าวะนี่ไงพี่ดูฮาคิผมดิ
ใช่ใช่ ทำไม
ไง RGB ไง
เปลี่ยนเป็นสีชมพูดิอ๋อ RGB
เนาะ PVP เปล่า
ไปอ่ะ
PVP เปล่า
กูจะไปสู้อะไรมึงมาดิ
ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยผมใช้ผลชาโดนะ
มึงผลนะกูด่าไปเฮียกูจะเอาอะไรสู้มึงกูถามจริง กูจริงๆแล้วเนี่ยกูจะเอาอะไรไปสู้มึงอ่ะมึงดูดิ เข้าถึงตัวยังเข้าไม่ได้เลยไอ้สัตว์
ฮัลโหลพี่ผมไปเกาะสตรีนะพี่ฮัลโหลผมไปเกาะสตรีนะ
อ่าฮะ
ครับแล้วพี่
อ่าอ่าอ่าได้ระบบแมปผีเปล่า
จะ stream Roblox แบบพีแต่พี่ขึ้น stream เป็น Blox Fruits นะ
เกินนั่นแหละว่าจะเล่นอยู่ว่าจะเล่นไง
แล้วต้องขึ้น stream ใหม่
ว่าจะเล่นบอกกูว่าจะเล่น Blox Fruits แต่เอาไปมากูขี้เกียจเล่น Blox Fruits ละ เหนื่อย
แป๊บนึงผมต้องฟาร์มค่าหัวได้3 ล้าน ไม่ก็5 ล้านเป็นขั้นต่ำในเวลา3 วัน มันถึงแน่ๆอ่ะ5 ล้านอ่ะยังไงก็ถึงอ่ะ3 วันอ่ะ ค่าหัวหาง่ายๆเอง
โอ้ยท้อว่ะไอ้เหี้ย เสือกไปอะไรครับ
จะลงดันเหรอพี่จะลงดันเหรอ
เออ ว่าจะลง
ลงดัน เฮ้ยถ้าจะลงบอกด้วยนะผมตีบอสรอนะ โอเคไหม เฮ้ยผลแสงพี่ทำตื่นหมดยัง นะพี่ฮัลโหล
ยังขี้เกียจทำเหนื่อย
แล้วพี่มีเงินม่วงเท่าไหร่
เงินม่วงมี200
200
เพื่อนกูแม่งทำเซิร์ฟไอสัตว์ ไอ้เหี้ย โลเพด้วย ไปเล่นเซิร์ฟมันดีกว่าไอ้เหี้ยเปลี่ยนเซิร์ฟละ ฮัลโหลแบงค์แต่กูแชร์ลิงก์นี่ไปมึงเข้า Discord ไป
ลิงก์ไหนอะ
Discord แต่กูให้ไปนึง
Discord อะไรอีกอ่ะ
เออโทษนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเข้าไป อ๋อ
อู้ แต่กูให้ไปแป๊บนึง
ไม่เห็นเลยอ่ะ
กูกำลังให้ไปไอ้สัตว์ ห้องไม่มีห้องให้คุยเลยนะห้องคุยผู้เล่นใหม่ก็ได้ไอ้สัตว์ มาไอ้เหี้ยโฮมเข้ามาด้วย ทำไมหรอทำทรงทำไมหรอทำทรงทำไมหรอ
ทำไมพี่มันคืออะไร
เขาปิด stream ดีกว่าแบบปิด stream ดีกว่า ค่อย stream แล้วกันตอนนี้แบบ
คือไฟมาพี่
ฮะ